สวัสดีครับ วันนี้พามางานฉลองเจดีย์ที่วัดไร่ขิงนะครับ โดยงานเนี่ย จัดขึ้นวันที่ 4 ถึง 12 ตุลาคมนะครับ ใครขับรถมาก็มีที่จอดรถนะครับ คันละ 40 บาท ถ้ามอเตอร์ไซค์ 20 บาทนะ ผมมาถึงงานเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ทางเข้างานนะครับ มาถึงเดี๋ยวเราไปทำบุญกันก่อนเลยนะครับ โดยภายในคลิปเนี่ยผมจะไม่ได้พากย์ตลอดนะ ผมจะให้ฟังเสียงสดๆภายในคลิปเลยนะครับ
อย่าให้เหมือน กับความทุกข์ที่มันทิ้งไว้ เขาบอกว่าความทุกข์เนี่ยของโลกคนเรามันมีเยอะ แต่ความสุขของเรามันมีน้อย ถ้าเราความสุขเยอะๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมันเคยมีก็คือเคยมี
ในส่วนตรงนี้เราก็มาทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อจะไปไหว้พระบูชาพระนะครับ แล้วก็ปิดทองพระนะครับ นี่นะครับ แล้วแต่ศรัทธานะ จะใส่เศษสตางค์ใส่แบงก์ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ คนเยอะพอสมควรนะครับ ผมมานี่วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ช่วงเย็นนะครับ นี่เราก็เดินมาไหว้พระทำบุญปิดทองกันนะครับ ที่นี่เขาไม่ให้จุดธูปเทียนนะ มาถึงเราก็เอาดอกไม้มาวางนะครับ แล้วก็เอาธูปเอาเทียนไปวางตรงนี้นะ แล้วก็เอาแผ่นทองไปปิด พระพุทธรูปกันนะครับ ปิดทองเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้องค์พระไร่ขิงหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันนะครับ ที่ในโบสถ์นะ นี่นะครับ ก็ถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะครับ เดินเข้าไปไหว้หลวงพ่อกันนะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ นี่นะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ นี่ผมให้ดูบรรยากาศนะ เสร็จจากไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เราก็ออกมาด้านนอกนะครับ มาดูเจดีย์นะ นี่นะครับ เจดีย์อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรงนี้เป็นลานเหมือนลานอเนกประสงค์นะครับ คนก็มานั่งพักผ่อนมานั่งกินอาหารกันนะครับ เด็กๆก็มาวิ่งเล่นกันนะ ข้างหน้านั่นก็จะเป็นโซนอาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปดูนะครับ มีของกินอะไรกันบ้างนะครับ ที่เราจะซื้อกลับบ้านนะ แล้วก็มีอาหารอะไรที่ว่าคนรุมหรือคนต่อแถวกันบ้างนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะ เดินออกมาด้านนอกงานฝั่งตรงข้ามไกลๆนั่นก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับเป็นโซนสวนสนุกนะแต่ต้องข้ามถนนไปนะครับแต่ผมไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารกันนะครับมาดูของกินดีกว่านั่นนะครับเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับเป็นโซนสวนสนุกนะใครที่พาลูกพาหลานมาก็ไปเล่นได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศเลยนะครับว่าร้านไหนคนเยอะบ้าง ขายอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ร้านไหนที่ว่าขายดีของหมดกันบ้างนะครับ นี่นะครับมีโยเกิร์ตนะครับมีเก่าลักนะครับเก่าลักร้านแรกก็เริ่มมีคนต่อแถวแล้วนะครับ ข้างหน้านู้นเป็นกะละแมเขาย้อยนะครับกะละแมแม่เกดนะที่ดังใน TikTok ดูคนนะครับคนเยอะมากนะ ดูนะครับนี่ต่อแถวแล้วร้านเขาใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ คนเยอะต่อแถวกันเยอะมากนะครับ
คนเยอะมาก
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนร้านนี้คนก็เยอะนะครับต่อแถวนะครับในซอยนี้คนเยอะพอสมควรนะ หลายๆร้านนี่คนรุมต่อแถวกันนะครับนี่นะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับต้นตำรับนะ ถ้ายิ่งมืดกว่านี้คนจะยิ่งเยอะกว่านี้นะครับอาจจะต้องแบบว่า เดินเบียดเสียดกันนะครับ นี่นะผมให้ดูบรรยากาศแล้วก็ฟังเสียงในคลิปไปสดๆนะครับ โดนัทร้านนี้ก็ขายดีนะครับ ชิ้นละ12 บาทนะครับ คนต่อแถวนะครับเนี่ย คนเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณ5โมง 5โมงกว่าๆนะครับ ยังไม่6โมงดีนะครับ คนเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ วันที่ผมไปนี่ฝนตกปล่อยๆนะ นี่นะครับ คนเยอะแทบทุกร้านนะครับ 85% นี่คือ คนเยอะทุกร้านนะ 85% เลยนะครับ อาจจะมี ไม่กี่ร้านนะครับ ที่ว่าคนน้อยนะ นี่นะครับ ดูว่าเขามีขายอะไรกันบ้างนะ ผมอาจจะไม่ได้บรรยายตลอดนะฮะ อาจจะบรรยายเป็นช่วงๆนะครับ นี่ร้านนี้นะครับ ปังเวอร์นะ ดูคนต่อแถวนะครับ ร้านใหญ่แล้วก็คน ต่อแถวเยอะพอสมควรนะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นขนมเปี๊ยะแม่ปูนะครับ ด้านในคนเริ่มจะเยอะแล้วนะครับ นี่นะ ถ้าใครแบบว่า ทนร้อนไม่ไหวต้องพกพัดลมติดตัวมานะครับ แต่บรรยากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะ แต่มันอาจจะอึดอัดนะครับ แย่งอากาศการหายใจนะ อันนี้มีอะไรขายมั่งเอ่ย ตีใหญ่ไส้ทอดนครปฐมนะครับ ทอดมัน ปลากายไข่ปลาหมึกนะครับ นี่คนเริ่มจะเบียดเสียดกันแล้วนะ อันนี้สีนวลซ้ายมือนะ นี่เป็นสีนวลแคบหมูนะ นี่คนต่อแถวกันแทบทุกร้านเลยนะครับ นี่นะ ออกมาในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับมีร้านหลายร้านอยู่นะครับในศูนย์อาหารแต่ว่า คนแน่นแทบทุกโต๊ะนะสังเกตนะครับผมให้ดูบรรยากาศนะครับนี่นะ เนี่ยนะครับแทบทุกโต๊ะแทบไม่มีที่ว่างเลยนะครับในศูนย์อาหารนะ คนแน่นหมดเลยนะครับคือขายดีจริงๆนะ ขายดีมากๆนะครับผมว่ายิ่งดึกคนจะยิ่งแน่นกว่านี้นะครับเพราะงั้น ย้ำอีกทีนะครับใครจะมาแล้วไม่อยากบอกว่าเจอคนเยอะๆให้มาช่วงเช้าสายๆหน่อยก็ได้นะ ตรงนี้เป็นผัดไทย10 บาทนะครับไม่รู้ขายได้ไง10 บาทนี่คนต่อแถวซื้อกันเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับผัดไทย10 บาทนะครับ นี่นะ ก็จะมีพวกมาม่าผัดไทยผัดซีอิ๊วอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยว่าข้างนอกมีอะไรขายบ้างนะครับ ว่ามีอะไรขายกันบ้างหรือเปล่า ข้างนอกจะโล่งๆนะครับไม่มีอะไรขายเลยนะ นี่นะครับเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์นะฝั่งตรงข้ามเป็นไก่ย่างจีรพันธ์นะครับนั่นนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับขายเป็นตัวนะเขาบอกว่าเป็นไก่ย่างจีรพันธ์แท้นะ
ร่วมช่วยเหลือผู้ป่วยเส้นเลือดสมองหัวใจ
เราก็เข้ามาในงานต่อนะครับมาดูอาหารของกินกันต่อนะครับ นี่นะคนเยอะเหมือนกันนะตรงเส้นนี้นะอันนี้ไส้หมูทอดกรอบนะครับโอ้โหดูคนต่อแถวนะครับ ต่อแถวเยอะพอสมควรนะ โอ้ขายดีมากนะครับไส้หมูทอดกรอบนะ ฝั่งขวามือเป็นศูนย์อาหารนะครับ อันนี้น้ำพริกแม่เล็กนะก็มีคนซื้อปลาไป อันนี้ปลาส้มหมดไปซีกหนึ่งแล้วนะแล้วคนต่อแถวเยอะมากนะครับ หลายๆร้านนี่คือของไม่พอขายนะครับหมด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 แล้วต้องเอาของมาเติมกันนะครับนี่นะครับคนรุมซื้อเลยนะ ปลาส้มไร้ก้างนะ นี่รถน้ำแข็งก็มาจอดส่งกันนะครับทำให้เดินลำบากนิดนึงนะ อันนี้ลูกชิ้นหมู3 บาทนะ ไม้ละ3 บาทคนก็รุมซื้อกันนะครับ ในซอยนี้นี่คือขายดีรุมแทบทุกร้านนะครับสังเกตดูจากภาพนะ อันนี้เชฟเบิร์ดหมูกรอบเจ้าดังนะครับนี่คนรุมเลยนะต่อแถวกันเลยนะครับ นี่นะครับซอยนี้คนแน่นเลยนะ อันนี้เก่าลักคั่วสดนะครับ นี่นะคนเยอะมากนะคนเยอะมากนะครับ อันนี้มีข้าวกะเพราด้วยนะ นี่ผมให้ดูบรรยากาศแล้วก็ฟังเสียงภายในคลิปเอานะครับ ร้านนี้ก็คนรุมนะท้าไข่พระนครนะครับดูครับต่อแถวกันนะ นี่นะ คือคนเยอะมากจริงๆนะ เนี่ยแทบทุกร้านเลยนะครับคนต่อแถวกันนะครับร้านนี้คนเยอะจริงๆเลยนะครับ ท้าไข่พระนครนะครับ สถานีหลอกเด็กนี่คือเป็นพวกเยลลี่เป็นพวกอะไรนี่ก็คนรุมนะ เขามีดนตรีเล่นด้วยนะครับกลางคืนนะนี่นะครับน่ากำลังเซตเสียงกันอยู่นะครับ นี่รอบนอกนะครับอีกซีกหนึ่งนะ
อย่างว่าบุญลดไปแล้ว
ใครยังไม่มีป้ายยันขององค์หลวงพ่อ นิสิตวิไลสงฆ์พุทธปัญญาสิทธิ์เรามีพับให้อย่างดี ใส่ในกระเป๋าสตางค์ได้ เอาไว้ในรถได้ไปในรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ แจกให้ทุกคนทางด้านนี้ที่อยากได้ผ้ายัน อันศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง ประทับปู่ท้าวเวสสุวรรณ แจกให้ฟรีทุกคนทางด้านนี้ ใครยังไม่
โซนนี้จะเป็นไก่ย่างนะครับ อันนี้เป็นไก่ย่างจีรพันธ์นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นไก่ย่างบางตาลนะ นี่นะครับ จะอยู่ตรงโซนนี้นะครับ ไก่ย่างนะ โซนอื่นผมไม่เห็นนะ ผมเห็นมีแต่โซนนี้นะครับ ไก่ย่าง นี่นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกฝั่งนี้บ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
นี่หมูกระทะหมูย่าง ผลไม้
การบนขับรถก็ได้อาจารย์เดี๋ยว ตกทีเดียว ส่วนใหญ่การตลาดรถเป็นที่เราได้
ด้านนอกตรงฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรขายนะครับ เป็นฟุตบาทโล่งๆนะ แต่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นพวกร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากเบียดเสียดตรงศูนย์อาหารในส่วนของวัดนะครับ มาฝั่งตรงข้ามมาข้ามไปกินฝั่งตรงข้ามก็ได้ครับ คนจะน้อยหน่อยนะครับ จะไม่อึดอัด ซูชิร้านนี้ก็คนรุมนะครับ ดูได้จากภาพเลยนะครับ โอ้โห รุมแบบเยอะมากนะ ร้านนี้นะ ซูชินะครับ ไม่แน่ใจว่าทำไมคนถึงรุมนะ อาจจะเป็นเจ้าดังผมเห็นโลโก้ TikTok นะ อาจจะเป็นเจ้าดังของ TikTok นะครับ นี่นะครับเขามีถังขยะให้นะ ใครแบบว่าไม่มีที่ทิ้งขยะก็มาตรงโซนนี้ได้นะครับ ที่นี่ห้องน้ำเขาก็มีสะอาดสะอ้านนะครับ อันนี้ร้านยำนะ ร้านยำก็คนรุมนะครับ เนี่ยสังเกตได้เลยว่าคนต่อแถวคนรุมเยอะพอสมควรนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นปังเวอร์นะ ก็มีคนต่อแถวรุมอยู่นะ อันนี้เป็นพวกฮอทดอกเกาหลีนะครับ ไก่ทอดเกาหลีนะ นี่นะครับบรรยากาศ สังเกตได้เลยนะครับ ในซอยนี้แทบทุกร้านนะครับ คนต่อแถวกันเยอะมากนะครับ ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับ ร้านนี้ก็คนรุมนะ โอ้ ขายดีกันหมดเลยนะครับ ผมว่าแม่ค้าที่มาขายที่นี่ส่วนใหญ่นะ ผมว่าไม่ขาดทุนนะ ดูจากบรรยากาศแล้วก็คนมาเดินงานแล้วก็คนรุมคิดว่าไม่น่าขาดทุนนะงานนี้นะครับ นี่ยำปูม้า โอ้โห บรรยากาศนะ หางหมูอบโอ่งนครปฐมร้านนี้ก็ขายดีนะ คนต่อแถวกันเลยนะครับ นี่นะครับ หางหมูอบโอ่งนะ ดูบรรยากาศคนต่อแถวนะครับ คือแบบว่าขายแทบไม่ทันของต้องไปเอามาเพิ่มนะ นี่นะครับ คนก็ ทยอยเดินกลับแล้วนะครับ นี่ผมก็กำลังจะกลับนะ นี่นะครับ ผมให้ดูบรรยากาศส่งท้ายนะ แล้วก็เราก็เดินกลับกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ส่วนนี้คือของที่ผมได้กลับมาบ้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ